วันนี้ผมจะกลับมาล่าท้าผีข้างทางอีกมากมายที่อยางหาไม่เจอในเกมคืนหลอนส่อน,อนทางทุเรียนอ๋อเมืก,กี้มันไอ้นี่ก่อนแลวไงป้าจะในกระจกนั้นมัน <c oughs> ไม่ต้องช่วยดูทางไลค์คีระชั้นลกลับมาใหม่รอบนี้ต้องสังเกตในรถด,ด้วยใช่ไหมอ่าเช็คว่ามีเปลี่ยนเพลงหรือเปล่าืน <c oughs> นาะ yeah. เบพยวโ okay. อเคเพลงเดิมพระก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วก็เช็คไฟรถด้วยเหรอตรงไหนเนี่ยเฮ้ย hey! ต้องเช็คด้วยโอเคไฟติดเพิ่งรู้ว่ามีพระที่แล้วไม่รู้อ,อําเภออุ้มผังระวังช้างป่ารูปก็เป็นช้างป่าโ okay. อเคอําเภอแม่สอดศาลาข้างหน้นอาอ้าวศาลาไฟดับจ้า มันคือมิดปันนี่แหละเหือทุกเทือกไฟติดอยู่โอเคเลี้ยวซ้ายอย่างสบายใจทุ่จ้าครับสารมาลายทีสองไปต่อบปนี้โซนแรกอำเภออุ้มผงระวังช้างปา่าอำเภอแม่สอดไฟติดจ้ามีอะไรไม่เอ่ยสังเกตดูดีๆนะมีโตอีงหยังลีฮอยลูบอลไม่มีไปกันต่อวัดซับเหมียนจูเลียนแล้วก็มวยถูกต้องระวังช้างปา่าพาที่แล้ว็นคนบอกว่า เออรูปช้ามันเป็นรูปหมีนะอ้าวล่ะผมรีบเกินดูไม่ชัดเดี๋ยวนะผมต้องเช็คเพลงด้วยนี่นาใช่ไหมเอ,อ โอเคชัดเจนเจอแล้วสิ่งผิดปกติแม่งอยู่ติดตัวผมตั้งแต่แรกเลยนี่นาะโอ้ยคือนี่ไพ่มาส่วนย่ามนี่ครับดีสองีไหมโอ้ยน้องไปตีบ่ลหลังเออเปิดโอเคไพ่ติดอยู่เออเดี๋ยวซ้ายเลยสบายใจแล้วตายแล้วมาส่วนย่งงางนี่ครับหลวงพอ่อราจำบัตรปะครับได้วเฮ็ดครับบัตรเท่าแต่บทส่วนมันบอมแมนเด้เดี๋ยวซ้ายเนยครับเวบโอเคเราต้องเช็คกิทยุก่อน อ่าเป็นเพลงถูกต้องไปให้ติดถูกต้องเอ่อพระหน้ารถก็ยังอยู่พาะที่แล้วหายไปต่อหน้าต่อตาผมไม่สังเกตเว้ยเหมือนจะปกติไฟสว่างอันนี้ก็วัดชับเหนียนจูเดียนแล้วก็มวยเหมือนเดิมต่อไปสาราที่ไฟมันมืดมิดสนิทนะ่เอ๊ะเอะเออ๋อพอไงนี่ห้อยหัวไม่เลิกเลยนะพี่เจอสิ่งผิดปกติก็ต้องเลี้ยวซ้าย <ail> ปิงปองอ่า เช็คซาวเพลงโอเคถูกต้องเช็คไฟเฮ้ย hey, ถูกต้องอำเภออุปางเหมือนเดิมระวังช้างป่าโอเคถูกต้องเอ๊ะผมเห็นสิ่งผิดปกติแล้วทุกคนวังเพลงเดียงชิกช้องนั่งขนองกระเต็งตะลิง่งเราทั้งสายสายยิงสั่นลกกังกิ้งวังลอยกระทง ลอยมาเป็นกองกระทงหรือขี้ครับพี่ลอยเป็นกอง <c oughs> โอ้โหเต้นลอดเลวโอ้โหเป็นไงเลี้ยวซ้ายสบ,บายใจไม่ต้องเช็คอะไรละไปตีห้าต่อ,อว้าเว็บโอเคพายังอยู่เช็คเพลงโอเคเป็นเพลงอยู่ไปโอเคไฟติดศาลารแรกของเราเอ๊ะไฟไมันเป็นสีเขียวเป็นสีเขียวนนเนาะปัตตานี โอ้แต่ใครเนี่ยอยู่บ่มีผู้ใดนั่งอยู่นั่นก็ถือว่า <c oughs> โอเคแค่หลอดไฟมันเปลี่ยนสีออกซ้ายเลยจ้าว,ว้าสบายพระยังอยู่เช็คเพลงโอเคเป็นเพลงอยู่เปิดไฟโอเคยังเปิดไฟได้อดไไดรอบที่แล้วไฟสีเขียวรอบนี้อืมปกติดีนะมีไฟขาวแสบตา ป้ายซ้ายมือก็เรียงโฆษณาถูกต้องวัดแซบเหมียนจุเรียนแล้วก็มวยไทยเอ่อตรงนี้ซาลาเมื่อเติบปกติเหรอ่นีก็ต้องตรงไปสิครับไปเลยเจ็ดโมงซะพุ่งเข้าไปในหมอก <What? S 1> ว้าฮะเจ็ดโมงเอา้ามันก็ง่ายเกินเอาใหม่ผมอยากเจอผีอะครับพี่เอาละเช็คเพลงถูกต้องไปติด โอเคพระก็ยังอยู่ทุจ้าป้ายแรกอำเภออุ้มผางแล้ววะเดี๋ยวโปรวังชิลลาฟ้าแถวภาคเหนือเขาเลยมีงางเพนผ่านเต็มเลยบ่อครับยีราเทานี่ปาโทยีราฟประสานผัดเผ็ดยีราฟไมล่ล่านึกถึงอันจูดเลยอ่ะใครเคยดูไหมครับคลิปอันจูดเด็ดดอดมัจเจเบอร์นะตีสามะเทคเลยโอเคเป็นเพลง ไตเตพระท่านก็ยังอยู่กับเราอ,อรําเภออุ้มผงางเออระวังช้างป่าต้องแบบนี้อ,อําเภอแม่สอดทั้งสองโค้งก่อนหน้าไม่เห็นมีอะไรมาล้นที่ศาลาแรกของเราเฮ้ยไปเตดแต่ก็ไม่มีอะไรแถวนี้สินะไม่มีเนาะไม่มีไม่เห็นไปเลยป้ายซ้ายมือก็ยังเป็นวัดชัดเหมนจุเดียนมวยไทยตามลำดับเป๊ะเหลือสาลาที่ไฟดับข้างหน้านั้นจะมีอีหงอยู่บอ่อมีประจ๊ะ อา,ไม,มออาไม่มีอะไรเหรอเอาแล้วไม่มีอะไรผิดปกติจริงไหมขับตรงไปซีเมียนบอละ่ะโอ้สู้ให้บีซะดีกว่าตรงก็ตรงไม่เจออะไรเหมียแหวดดีสิอ่ะ,ะผมผิดตรงไหนครับพี่ตรงนี้มีอะไรไม่เอ่ยเอ๊ะเดี๋ยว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 เดีวเอาเอา เออโบว้รับโบได้ทนเบิงโบได้ดูการนี้มันคือการักแท้โดนซ้อมใจโบไดอีหลีอฮามังเอยเตะเพื่อสุขภาพหรือยังไรอะผ <c oughs> ีแดง <c oughs> <c oughs> ผมเจอผีครับผีแดงครับแมนยยครับเด็กผีนะครับเมื่กี้เนี่ยน่าจะใช่แหละเสื้อสีใช่เลยกุมขมับไม่น่าใช่หงแดง <c oughs> มันไม่เหมาะกับตีมมับตีสองไปต่ออ่ะเอ <c oughs> อใครขโมยหลวงพ่อไปครับเนี่ยผู้ใด ประเด็นักหลวงพออ่อกูไปต้องใส่ใผมทำหล่นแถวสารนี่แหละม้าหลวงพ่อ,อเนี่ยผมตามเก็บกันเงียไปใส่บุ่มาหลวงพ่อกลับมาครับมับนายหลวงพ่อกลับมาแล้วเปิดเพลงเลยหลวงพ่อโอเคเป็นเพลงอยู่ไปก็ยังติดอมไม่มีอะไรดูปกติดีนะไม่เห็นมีอะไรครับไปกันต่อป้ายก็ถูกตอกเ,เอ๊อ๋อมันหมดหน้าของทุเรียนแล้ะเป็นหน้าบักม่วงว้า กรุณาเรียวซ้ายเพื่อไปซื้อข้าวเหนียวและน้ำกะทิโอเคครับออกซ้ายไปซื้อขอนีก้กันนำกะทิกกันตีสี่ไปห้าเปิดเพลงโอเคเป็นเพลง,งอยู่เปิดไฟโอเคไฟติดป้ายโฆษณาก็เรียงถูกแล้วเวชียดเลเสียงไรโอชารกมาอีกแล้วโอ้โหเจอไกลแลับพี่โอ้ยการกาล้วยราชบาแก้วเฮ้ยใครเกิดทัน ทำไมแต่จะโอ้โหอย่าร้องดังก็ตทษครับพาราหน่อยไปแล้วเอา,วาละข้างหน้ามันสิมีช้างดักผมอยู่เส้นไหมรอบที่แล้วมันตมผมเตื้องไงท้องตึงเลยครับรอบนี้ผมต้องหาเหลี่ยมผ่านไปให้ได้มาซิ่งเลยขเขาจมาแต่เบรกขอโทษนะเพ่อใหญ่ขออนุญาตพุ่งก็ไปลออขวาซิ่งนี่ไปเอื้อนี่ซิ่งโยกันจกหลังวิ่งตาไม่ทนันวิ่งตาไม่ทนันเนอ,อสบายแล้ว <laughs> ไปเลยไปเลย <laughs> เจอสางป่าเดี๋ยวสายเลยไปตีห้าชวับหลวงพ่อยังอยู่เปิดเพลงแป๊บเพลงถูกต้องไฟก็ยังติดสองโค้งเมื่อกี้ก็ปกติดีไม่มีอะไรส่วนสารานี้เอะ๊ะเอ่อ เขินเอาผมปิดหน้าจะเข้าไปน้ำอ้ายบอมามานี่ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยอ้ายเขาว่าหับเลยนี่วนเข้าไปเออตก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 ,ตกไปมาเออ,เอ,อ,เ,อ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 เอาเลยถอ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 ยเอารถติดเีอยวเอาชิบหายละเออเธอจะซอยรถงูรถไหน,นเนี่ยเอาชิบหายพี่เลนโซนไงละ่ะเมย์เกยเริ่มใหม่เลยกู เอาอีกแล้วพ่อเม่ไงล่ะอีกแล้วโอ้ยคุณยายสปีดเรซซิ่งเป็นไงเจ้าขึ้นรถคอยรอรถไป่าต้องแล่นน้ำด่าข่อยรอดโบนิสตดอกจ่ามันเป็นซิกเนี้เจอของไม่ไงตัวโอติครับซิกเนี้เจอว่าสันโอเคเอาเตรียมโตสันมาไปยังยังไม่มามาแล้วโอ้โหอะไรไงมาแล้วนืน่นลูสสกสแตนซิ พิชากระถาเป็นไงเออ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 เป็นไงตาแดงมัฟกัาไปาม,มาต่ำม,มาลดต่ำมาลดต่ำมาลดเจ้าเออต่ำม,มาลดต่ำต่ำม,มาลดไปซะแล้วเจอของเดิมอยากเจอของใหม่ยองเวลาตีสี่เออพิชญุเอ้าเฮ้ยไฟไม่ติดไฟไม่ติดทุกคนโอเค,โอ,เคโอ้โหเจออย่างไวว่ะไฟไม่ติดเรียวซ้ายเลยแล้วกันไม่มีอะไรแล้วเฮ้ยช ก็จะไม่มีอะไรรอบนี้ไฟไม่ติดบวกกับเจอสร้างไอน้นมข้างเพืงนะ่นี่ไปกินสัตว์ใหญ่เหรอมึงรู้เป็นสัตว์สงวนมึงทําอย่างนี้ได้ยังไงวะดูกูแจ้งจับเลยเดี๋ยวก่อนมึงนะ่ะโอ้ยดีละสะโพกของแสบเลยโอ้ยสุดยอดเลยหนังมันกัดแสบอเียมันสู้ฟันมันสู้ฟันเฮ้ย <c oughs> แสบคักแสบแน่นเลยป็นต่ลบไปกินน้ำเถอะล่ะไปก่อนเด้ซันเตรียมตัวน้ำมาเด้อนั่นไงมันมาแล้วดูกระจกหลังโอ้โหมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วโอ้โหข้างหน้าซิกแซกหลบแมาไม่ได้กินหรอกครับเออไม่เจอตำ่ำเออเออเอาแตงแทงแม่งแทงเฉยดูกระจกหลังไว้ดูกระจกหลังไว้นี่นี่อืยเฮ้ยจอดให้เข้าต่ำดีๆรู้หร่าเฮ้อพอใจปอเขานำเอออีกเมื่อไหร่ได้เดี๋ยวสี่ท้ายตัวเร็หมับนั่นไงงะหลวงพ่ออยู่เปิดเพลงเป็นเพลงเปิดไฟเป็นไฟที่ศาลามีไม่จา้าโอ้โหไม่มีเลยอ่ะมันจะเงียบเหงาเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยมันรถสวนมาอะไรกันเนี่ยวโองห้กับตัโอ้ยกำลังเคิมอันนี้มันถือว่าเป็นเรื่องเพรียวกัะผิ๊แบบไรลิ้นพันมันถือว่าเป็นเรื่องผิดอะไรมันถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติหรือเปล่าปกติไม่มีรถสวนมาใช่ไหมงานผมเลี้ยวซ้ายเฮ้ยเจ็ดโมงเช้าจริงว่ะให้ตายสิเริ่มใหม่อีกทีผมกดเริ่มใหม่ไม่รู้กี่รอบไล้นเนี่ยเฮ้ย พลังของการตีพ่อตีแม่โอ้หวัสดีครับพี่เปลาเล่เจอเป็ดด้วยและไปต่อสบายใจเจอของใหม่มีเสียงเอ้าเฮ้ยพี่เขามาเดินอยู่ข้างหน้าพลังแห่งการทุบอีพอทุบอีแม่ทุบปุ๊บ มือใหญ่มือยาวฝากเท่ารูเข็มโอ้ครับพี่ครับพี่คงไม่ทำารผมหรอกเนาะพี่คงแค่เดินโชว์เนาะไปแล้วนะผมไปแล้วไปแล,ล้วครับเย้เออมือ,อ,อตาแดงกำ่ำเอิดอ,อาการสูญไม่พอใจเฮ้ยกวาดถนนแป๊บแน่จริงมึงเขามากกูสิจับมึงทุ่มเลย เฮ้ยแกเปล่าอายโอ้ยสิ่งสิงสิ่งทันไหมทันไหมไปไปทันหรือเปล่าอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีคาเล็กไปเร็วๆไปไปไปอย่าเพิ่งโดนเฮ้ยพี่เขาดักพี่เขาดักไปไปให้สุดเดี่ยวซ้ายครับข้างหน้าเดี่ยวซ้ายเลยเฮ้ยข้างหน้ามันเฮ้ยขอโชว์พลังแห่งการทุบรถเหรอได้ไหมขับผ่านกลางเลยพาคาไปเลยแหวกเอืออห์แหวกแหวกเป้าไปแหวกเป้าไปเอือห์ไปละไปละข้างหลัง อันไปมองได้ไหมดูนี้โอ้แกไม่สนใจแกเดินไปแล้วเลี้ยวซ้ายสายจะพ่อมาลายเงยอยากเจอของใหม่อีกมีอีกเป้ามีอีกเป้าผมไม่เช็คแล้วนะในรถเนี่ยเช็คดีไหมไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็คต้องถอยหลังกลับเนี่ยคือผมจบจบอีกอันไหมเฮ้ยรถเอออ้าวโอ๋อนี่แหละจบอีกอันโอ้โหถอยหลังรถมันถูกต่ำตายห่ามเอ้ยนี่ไงตอนจบ อีกอันซาลาแรกซาลาแรกซาลาเอ้ในที่สุดผมก็กลับมาเจอเธอแล้วผู้สาวจ้ใครเรียกหนูจ๊ะนี่ไงคอยาวโชว์ไปดูไปแล้วไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วนะไม่กล้าเข้าไปหาไม่ใช่นะเดี๋ยววันนี้อีกเดี๋ยวปักอีกมาถูเอ้ยไปสายมือเอ้าทุเรียนอ๋อเมื่อกี้มันเอ้นี่ก่อนเลยไงไปจะ อ๋ออันผู้สาวขึ้นมาต,ตงงั้งแต่ย่ามใดญนี่พอท่านที่เปิดประตูก็ขืนมาแล้วอ๋ออันละก็ละคบคัดจะได้ไดอ้ายไปทรงสั่นด้อโอเคไหมทางด้ยวยกันไปด้วยกันสบายใจจังนั่นแหละไปประหยัดน้ำมันอันหลวงพ่อมาให้หนาทีได้แล้วครับเนื้อโอ้รุ่นนี้รุนซีเครดด้วยได้เด้อกว่าจะเปิดได้อุ้ยทำไมขันหน้ามาแบบนั้นอ่ะเออมีอะไร,ระหรือเปล่า ไปบอกคนที่ฟันหนูสวยไหมครับพี่ฟันหนูสวยมากเลยหนูเป็นสาวเป็นแซ่อย่ามองแบบนี้นะเพราะพี่ต้องฟันหนูอยู่คนละฟันไปดีกว่าเออพี่เข้าใจนะว่าพี่ก็อาจจะมีสเสน่ห์เล็กน้อยนะก็เลยอาจจะอยากจะมองพี่นะแต่ก็เอเอเอเเดี๋ยวก่อน ในกระจกนั้นมันไม่ต้องช่วยดูทางพี่ขับผ่านตรงนี้ไม่รู้กี่รอบแล้วจ้ะไปนั่งรอเลยไม่ต้องมาช่วยดูก็ได้หรอกทางกันนะเกมไหมถอยจะช่วยดูทางเออไม่ต้องพี่ขับตรงนี้ไม่รู้เป็นฉบโอกฉบโอกแล้วเนี่ยพี่รู้เส้นทางดีลูกโอ้ยหหนูเอาคอกลับไปก่อนนะลูกไป เออนั่นแหละขับไปซะนะเออน่ารักแบบนี้แหละนะโอ้ยปากแดงจึงคืนหนูง,งัวไม่โูกพี่จะจอดดูว่าอ๋อไม่ตองมายืดไปอีกแม่โอ้ยเวทเออเดี๋ยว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 มาทำอะไรเออพี่เป็นผัวหนูเลยได้ไหมจ๊ะอ๋อไม่ได้จับเพอดีเพาพี่มีเมียแล้วเออมเมียพี่งามแต้แต่เลยดีมีเมียแล้วกันเหรออืมพี่ไม่เปลี่ยนใจสักหน่อยเลยจ๊ะ เปลี่ยนใจแั็งเดี๋ยวแนี่ยทางพอเห็นออกทรายตอนใดนละเออเดี๋ยวเบิ่งเบิ้งทางก่อนดูทางนี้อ่าทางนี้เนมนี้ยตามเส้นนี้ไปสีเหลืองเส้นสีเหลืองไปบางทางเอาเอ้ยมันจะตกมันจะตกออกออกทรายทรายทรายสารสารที่พูดถอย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 ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยเกับตงแล้วกูเออถอยถอยถอยมันกายครับกายโอ้ยอับตับอ่ะชนโอ้โหชัดเจนปากแดงแ๋ ตั้งหลักกันที่ถอยก่อนถอยถอยเด้อถอยเด้อถอยอันเด้อถอยเด้อกระจกหลังอ่ะเดออออกซ้ายต้องออกซ้ายซด์ไซ้ายซเออตาเจ้าพ่อดีเบีโอเออหน้าตาไปไหนก็ไปนะเธออ้ายมีเมียแล้วอ้ายไม่นอกใจเมียอ้ายดอกอ้ายรักเดียวใจเดียวไปละไปจ๊มับยไปเรียบร้อยเนียวใส่เบาะบ่ะดิบ่เนาะ โอ้ยครับทุกคนเดี๋ยวยังไงพารเนี่เขาจะจบพิธีก่อนแล้วกันนะครับผมพยายามเล่นมาเป็นชั่วโมงกว่ากสองชั่วโมงแล้วไม่เจออะไรเพิ่มเติมนอกจากที่เห็นในพาร์ทนี้เลยครับา้าใครทุกท่านชอบใจไงฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอก์ดนต้ใต้ด้วยนะครับว่าถูกใจหรืออยากดูอีกจังไนก็บอกได้เลยนะ <S <S วันรุ่งขึนไปก่อนเดี๋ยิกินไก่ทอกจากกึ่งกง็ไก่กินสวีดัสสวัสดีทุกคนครับ